สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับผมบ่าวพัศคนเดิมบ่าวพัศเซียนไต้หวันนะครับ สำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตำไทยนะครับผมนะรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 พี่น้องครับผม มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในงวดนี้ของบ่าวพัศคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อใครอยากติดตามแนวทางก็ลองเข้ามาติดตามแนวทางเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะครับผมสำหรับในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะครับผมเนาะมาดูย้อนหลังสถิติของงวดที่ผ่านมากันก่อนพี่น้องครับผมเฮงๆปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาทั้งออมสินทั้งไทยนะครับผมเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง3ตัว2ตัวเลยนะครับผมเนาะ สำหรับออมสินพี่น้องผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเนาะผมไม่ได้ลงให้นะครับผมแต่มันมาอยู่ชุดนี้อยู่แล้วพี่น้องครับผมเนาะแต่มันก็มาอยู่ชุดนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะ68นะครับผมเนาะ มันออกอะไรออมสินออกอะไร96นะครับผม96ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ96นะครับผม96กับ89นะครับผม96กับ89เลยนะพี่น้องเด้อเข้าอยู่นี่นะครับผมเนาะแต่ผมไม่ได้ลงให้แต่มันก็เข้าอยู่นี่พี่น้องครับผมเนาะแต่ผมมาทำใส่ชุดนี้ในบ้านแตกปังๆกันเลยนะครับผมเนาะนี่นะครับผมเนาะ61ก็ตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผม6116นะครับผม6996นะครับผมเนาะนะครับผมกับชุดนี้นะครับผมเนาะ กับชุดนี้ก็เข้าแม่นๆได้พี่น้องเด้อแม่นนะครับผมเนาะกับตำไทยกับออมสิน ของชุดนี้นะครับผมเนาะ ของงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับผม3ตัวเลยนะครับผมเนาะ3ตัวนะครับผมน่าเสียดายนะครับผมเนาะ8มันไปอยู่ข้างหลังครับ8มันมา มันออกอะไร843นะครับผมเนาะมันออก843เลยพี่น้องเด้อมันออก843แล้วพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม843อยู่นี่นะครับผมเนาะ6 6 9 8 4 3พี่น้องทั้ง6ทั้ง9มาหมดเลยพี่น้อง6 9ก็มานะครับผมเนาะไปอยู่ข้างหน้า8 4 3ได้คู่โต๊ดพี่น้องครับผมได้คู่โต๊ดเน้นๆเลย2คู่ให้เน้นๆเข้าเลยพี่น้องครับผม1661ก็เข้าด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผมนะ84ก็เข้านะครับผมนะ84ก็เข้าอยู่นี่นะครับผมเนาะ นะครับผม43ไม่เข้านะครับผมน่าเสียดายนะครับผมเนาะ ถือว่าแม่นอยู่พี่น้องครับผมเนาะมาดูกันงวดนี้พี่น้องครับผมเดี๋ยวผมให้ดูชุดนี้ก่อนนะครับผมเนาะ ผมให้ดูของเซียนไต้หวันก่อนนะครับผมให้ดูก่อนผมลงไว้แล้วนะครับผมเนาะผมลงไว้แล้วเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับผมเนาะของงวดที่จะถึงนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับผมเนาะสำหรับในงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับในงวดนี้นะครับผมเนาะสำหรับในงวดนี้ออมสินเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับผมสำหรับออมสินงวดนี้นะครับผมรัฐบาลไทยด้วยนะครับผมเนาะไทยน่าจะเป็นชุดล่างนะครับผมชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับของเซียนไต้หวันชุดนี้นะครับผม3672นะครับผมเนาะชุดวิน4ตัว3672 36นะครับผม3กับ6 6เหรียญ3กับ6 3 2 3 7 6 2 6 7 3 6 3 0 6 0 6 9นะครับผมเนาะกับออมสินนะครับผมเนาะ ส่วนชุดเต็มพี่น้องครับผมชุดเต็มเด้ออยู่นี่ครับผมมาดูกันนะครับผม นี่ดูกันช้าๆนะครับผมพี่น้องพิจารณาเอานะครับผมงวดนี้นะครับผม16ธันวาคม2567ผมคำนวณนะครับผมคำนวณแล้วก็ผมเอาสถิติตามหวยซองที่ผมมาลงให้พี่น้องนั่นแหละ นะครับผมตามหวยซองที่พี่น้องเอามาผมมาลงให้พี่น้องไว้ดูนั่นแหละนะครับผมเก็บรวบรวมผมเอาสถิติมา รวมกันเอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะครับผมเนาะก็ได้ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดบนนะครับผมได้9 4 0 7 2 5ตัว นะครับผมเลขวิน5ตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อเด่นที่สุดคือ4กับ9นะครับผมเนาะเด่นที่สุดคือ4กับ9เด่นบนพี่น้องครับผมจับคู่เอา4คู่พอเนาะพี่น้องเนาะ4 9 4 2 9 7 9 2ครับผมนี่4คู่นี้กันไว้หน่อยพี่น้องกันไว้หน่อย48กับ04กับ95กับ09ด้วยพี่น้องเด้อส่วนชุด3ตัวก็ตามนี้2 4 9 2 9 7 2 0 9 2 4 2นะครับผม8 4 9 8 4 2 8 9 2 8 9 7นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมตามนี้ครับผมสำหรับชุดวิน ก็อยู่นี่นะครับผมเนาะเลข3ตัวก็อยู่นี่นี่แหละตัวที่ผมชอบนะครับผมเนาะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาเจาะให้นะครับผมว่าชอบตัวไหนนะครับผมพี่น้องดูนะครับผมมีชุดไหนที่ตรงใจบ้างหรือเปล่าครับผมชุดบนเด้อ ส่วนล่างครับผมเนาะ ล่างชุดวินมีอยู่4ตัวนี่แหละเด่น4ตัวนี่3 4 8 6พี่น้องครับผม เด่น3 4 8 6นะครับผมเด่นมากๆครับผม3กับ4เด้อพี่น้องเด้อเด่นมากๆ3กับ4นะครับผมเนาะจับคู่เน้นๆ4คู่เหมือนเดิมนะครับผมเอา4คู่พอนะครับผมเนาะ38 32 48 43นะครับผมกันไว้หน่อยครับผมตัวกันก็36 37 62 67พี่น้องครับผม ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อลองพิจารณากันเอาดูนะครับผมเนาะนี่สำหรับของออมสินนะครับผมของออมสินเด้อออมสินไทยก็ได้ออมสินก็ได้นะครับผมเนาะนี่ มาดูกันพี่น้องแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางกันได้เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับผม16ธันวาคม2567รัฐบาลไทยพี่น้องครับผม ของบ่าวพัศคนเดิมเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมลองพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อมักชุดใดตรงใจชุดใดบ่ครับ นะผมหวยซ่องหลายๆสำนักที่ผมมาลงให้นะครับผมมันตรงกันบ่ มักน้ำกันบ่ครับผมชอบชุดไหนนะครับผมตั้งใจตรงใจชุดไหนก็ลองไปพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยถามไถ่กันได้เด้อพี่น้องเด้อชอบไม่ชอบนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางนะพี่น้องเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะเพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันเท่านั้นเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวเลขก็ไม่เกินนี้นะครับผมแต่ชอบมากๆก็หยุดตรงนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเด่น3กับ4หน้าเด่น9นะครับผมนะเด่น9กับ4นะครับผมงวดนี้942หรือเปล่าพี่น้อง942 849 842 หรือเปล่าพี่น้อง อยู่ชุดนี้แหละอยู่ที่ผมสี่เหลี่ยมไว้นี่แหละชอบมากๆครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับผมว่า เอาไป จัดได้ทุกคู่เลยนะครับผมทุกชุดเลยนะครับผมเลขไม่เยอะนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะตามนี้นะพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง เป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเท่านั้นนะครับผมเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเนาะเอาขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมพี่น้องครับผมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเนาะกดหัวใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเนาะกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามไว้นะครับผมใครชอบแนวทางของผมแบบนี้แนวทางหวยซองหลายสำนักนะครับผมลาวพัฒนาก็เข้ามั่งหลุดมั่งนะครับผมตาม ก็เป็นธรรมดานะครับผมแนวทางนะครับผมเนาะมีเข้าไม่หลุดนะครับผมแต่ฮานอยเชื่อใจได้พี่น้องครับผมฮานอยเนี่ยเชื่อใจได้เลยนะครับผมเนาะใครอยากติดตามก็ติดตามได้เลยนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังกันอีกนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม